อ๋อ พอแล้วลูกพอแล้วลูกเดี๋ยวขนลวกพอลูกนี่จันจินี่อสุ
เฮ้ยบอล เมียมึงใช้ได้ว่ะ
ใช่
เมียผมเอง
ไม่ตายแล้วคุณขายจมูก เฮ้ยหอมว่ะ บอกมาคืนนี้
นี่มึงจะขยี้ไปถึงไหนเนี่ย
หมู
เอ้าเมียโถ
ทำไมอ่ะ เนี่ยมีข้อไก่ติดเหงือกอยู่เนี่ย
ข้อไก่เดี๋ยวฟันกูเหยิน
พี่ครับผมเป็นผู้กำกับครับ
ใครนะ
เป็นผู้กำกับครับ
ใครถาม
มะยมลูกขนาดนี้หอมหวานน่ารับประทานมาก
รสชาติเป็นยังไง
บอกหอมหวานไปแล้วไงเปลี่ยนมุกอื่นนะอีก